ถูกแห้งบ่แม่นจีตุลแล้บ่แม่นคารบ้านลาวเท่าสำน้ำเรายังไปได้คาราบ่คอยยังนุ่มยังคอยไปบ่ได้สำลาวอันนี่นี่ไม่ใหญ่ฮะนนี่ฮะเจ้เบิร์กเนีเราไปหาโคข่าวก่อนนะแปลว่าเจ้านะเพื่อเสิร์กจำได้อันนั่งอยู่เรื่องกับพี่อน้องเพื่อนมาใหายนี่พ่อแม่พี่น้องแปลว่าผ่าเพื่อนมาซื้อข่าวซื้อนะก็ตกใจเด้อสบายเลยซื้อดินเห็ดเฮือนเห็ดซ่านหายนี่แหละมีคนหักลงไปเอ้ย เจ้าตั้งเจ้าตั้งใจเด้อเหมือนเด้อตั้งมุกตั้งใจกับไอ้เด้อไม่เถอทาง่เราเราเป็นหลักเองเราเล้วผมเป็นลักกัดเจ้าเป็นก่อนลาวเด้อเป็นก่อนลาวเป็นลักซ้อนลาววตัใดเราเป็นให้ค่อยหาเงิน สบายบาเป็นใจตนลาบมาอ้อสิอ้อสิซุกหอยแห้งว่าหันหันขนมพื้นว่าคอยแห้งทำขอเป็ใจสบายดีเลยสบายอันเจ้าเห็นไม่เท่านะเจ้ามีความกึืชอะไรถูกแห้งบ้างแม่นอีต้นลาบบ้าแม่นครบ้านลาวเแ่าสำนักเรายังไปได้ขนาดบะคอยยังหนุ่มยังคอยไปบะได้สำลาวอันนี่นี่ไม่ใหญ่อันนี้ค่ะจะเบิกในรับไปห้าโขกเขาโคนนะแต่ว่าเจ้าน่ะเพื่เสรือจะได้อัน นั่งอยู่เพื่อนกดี๋ยวมีคนน้องเพื่อนมาให้เนี่ีพ่อแม่พี่น้องแปบว่าพ่าเพื่อนมาซื้อข่าวซื้อน่าเป็นใจเด้อสบายเลยซื้อดินอยู่เพื่อนเห็ดซ่านให้เนี่ยแหละมีคนหักลงไปเอ้ยลูกเราหนีเข่าไปเนาะเจ้าตั้งเจ้าตั้งใจเด้อเหมือนเด้อตั้งมกตั้งใจกันเองเด้อไม่เถอะหันเราเราเป็นหลักเองเรานะเราผมเป็นหลักกันเจ้าเป็นก่อนเราเด้อเป็นก่อนเราเป็นหลัก อนให้ค่อยหาเงินหมดว่าหาเงินค่อยหาไม่ได้เป็นเพื่อไอ้เถอะที่เราอยู่ตรงค่อยเราไม่ได้หาแค่จะกำลังกำลังมื่อนี้อะไรไปหาอะไรก็สว่อซี่แสนอะไรทเบิังเออเป็นจริงเนว่าได้เป็นจริได้ว่าสี่แสนเออเป็นจริงแเจ้าจากแสนเนาะแมทเพราะว่าตอนอยู่ตอนอยู่ไปอยู่แปลงไอ้สร้างนะมีเด็กใครเราให้ไปเก็บเงินนะก็ได้พันมาอยู่บ้านนั้นเฮ็ดเต่าทานกับ น้องนะครับพี่ช่างตีนึงก็มีเอ็ดอีกยังก็มีมีแต่ว่าตักละดอกละหัวกันเข้าไม่ได้ให้เขาเขายไปแล้วเขาให้ดอกน้ำสิบสาวพันเท่านั้นขอยห้เาไ่ได้ว่าเราได้คำหนึ่งเอยก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าก็เลยนะดีใจได้เห็นนั่นเห็นเจา้าการอาการเจ้าแพทย์ thằng đây đi mà hào hai cả hào ha, và khôi và thằng lẽ à, là châu, ní bát nát thương hổ, hổ. ai ai mặc phải xong bưng khơi nhẹ nhẹ cái nhẹ cái một đèn ai nhẹ ngoài bay ní phải phải ai xí hai đây phải bóp hơi khâu khâu, khâu. bát nát thương và thang โอ้ยสบายนี้จากบ้านไอขึ้นแล้โอ้ยสบายจะไปทางเด็ดเด็ดขับมาทางขึ้นไอ้น้อยใครแนี้ยนะยันจะไปน้วค่อยน้วค่อยแรกๆก็บ่เคยรู้จักกันเนอะไรรายการเจ้ากระจืดว่าไอห้องหยอกเจ้าฮะเลยไล่มันโลดมามาห่างเจ้าเนี้ยเจ้าจะแบบทุกคนคอยปากแม่นรายการสิใจหยอกกับไม่เท่าเจ้าว่าจะไปใช่นี่นะเพราะว่าเอาหน้าเจ้าก็อไอแบบยิ้มไมอายเด้เจ้าแม่นแล้วค่อยค่อยแบบคนค่อยแบบค่อยไม่ได้ สมอัไบ,บ่ลลได้รักเกียดไรเข้าทาแาแะ้วก็ว่าผูา้คนหูจักกันน่ก็แบ,บบค่าบริยานนะน,นะคนก็คุดคิดแม่นมันก็ตกลงคือผมนึกคิดหรอแล้วแบบนี้แ่บบอกินนะน้ำกินแทบนม่ม,มาหาเธอสกินยังได้นาพนนะนีซืขอซื้อทั้งคว่ให้เพน<ห>เลยนี่เลยซื้อให้นี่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 ไ้อนกินะ ไปเฮงืูกอยู่แล้ววะมาแล้วไปกินบ้าง่ะไปกินเราะไปเหงือกไปเฮงือกเจ้าไปด้วหไงเธอเนี่เอื่อยเนี่นี่เขาเขาไปไทรสุบมันอ่ะเขาไปได้ไหนก็ว่มีผู้หญิงสองคนนอนอยู่นี่เขาที่ไหนย่างเข่าบริหลักขางคอไทรสุบแล้วเคยรัดขี้รถน้ำพญายันนั่นนั้นในต้นบกอันนั้นน่ะเพราะว่าพญใหญ่ไปส่งนึกว่าควบูจากส่งหัวตุกลงมาก็ได้เลยว่ะ จ้าอยากได้เงินก็ให้ก็ว่ะจะห้ยแล้วอะไรเขาหายแล้วสามพันเราเอาจะเอาเอาบ่เอี๋ยวจะไปแบบโชคดีนะนี่ได้พี่น้องไปถึงได้กันมีแต่คนอยากซอยเหลืออะไรคอยคอยไปได้ลัดรถใหญ่เห็นเข้าไปก็คอยไปได้ลัดขี่ก็ยยันเข้าไปจอดเอามันจะรถจักเนาะแมนเห็นรถจัก mà nhảy là chọn chọn là lao dư như hẳn này, nhàng, đến đây, đến rồi ừ. là khơi nhà nên để tuần nè lại các mưa sông khơi này qua, và nhảy nó say thang mưa bạn đồng cùng với lông thang ừ. là bạn đi tháng... này giờ ừ. là cho mưa là bạn nào mới chọn nhiều hơn lúc vàng đó men leo lên lúc vàng mà sông cháu bò phải chọn chọn rồi chọ chắc phải phải ao tuần nữa nè khơi nhà mưa hai thời họ, họ họ nào cũng gần bò bò cho phải chọn ăn... ừ, đấy Ờ không ạ, không phải bảo anh đi ăn tao bảo xuống nãy là coi chọn cho จากไทปเอิ้นคอยนะเจ้าก็ไปหาหญ้าเจ้าอั้จื่อบ่ห้อบ่อยกจําจําบ่ยากได้แน่ช่วงนั้นน่ะสิยลืมเลยเนาะจื่ออยู่ติปหบ่แดงนะเออหญบ่แดงจื่อนะเล่มเล่มปเท่าน้าเฮ็ดบ่จื่อเฮาก็จื่อเนาะเอ้ยแล้วเนาะปเท่าให้เจ้าหา

มันมันมันมีเอฟซีเดี๋ยนี่สบายถามแล้วไอ้กดเม็ดนะไอ้ไอ้ที่ถามจเดเออไอ้ไอ้ที่ผมถามตัวเองเขาว่าเจ้าเป็นบอกเป็นบ้าว่ะอันนั้นอ่ะคนที่ออกแผนเด้อไอ้เขาว่าว่าคอยนั่นตอนเขายุบันพิน้องเขาว่าว่าค่อยใส่ซื้อเขาว่าคอยเป็นใส่ซื้อเพราะว่าไอ้เธอเนี่เราไปยุ่ยพี่น้องเราอยู่ย้อนยังไอ้เธอเอาที่มาก เราอยู่นะันได้มีมาเราอยู่ได้แมนคืออยู่บ้านเราก็คือกันแม่แต่ผู้เดียวไอ้เธอคนประสิบจพกขี้มานะคือไอ้เธอบ่มีอย่างก็จับวักจับไปกินขี้นะพายจับเนาะเกันเสียรกับบ่มีเนาะแมนถ้าคอาบังเขาไปจับไอ้เธอโมมีเราว่าที่เราทำซองมือคอยไปเคลียร์ปัญหาได้พูอะคอย เอาแนวขนมบุมีพี่สังลาวเนาะแต่ยันแต่พัวคอยนะคัน,าวาวนมุนพง้าว่าจะหน่อยมพาเผ็ดจะหน่อยเห็นคือมือน,นั้นน่ะกระเขาป้อนเงินให้เขาจังจับมือน,น้นนะฮอดบ้านคอยนะกับมืออีกเขาใส่นะแล้วเขาลงเขาว่าสิไปผ่าคอยมือน,นะ่ะแล้วันนี้นะไปฮอดความตำรวจเลยอันอันนั่นน่ะคนบ้านสุขคอยนะเอาไว้ไว้กับมือแต่แต่มือพ่อนะคอยไม่ได้พิ่พีส่สังคนพวออกเอาแพนนี่คนบ้านที่น้ำอ้อยกับลุงคอยแล้วก็ อ่อนแฟนให้อหารเฮแล้วก็ค่อยน้ำวาวพิษน้ำวาวว่าพมีมีคล้องให้ไม่ให้พิษคลองแต่พวกแม่คายเถอนไปใช้แม่คายแม่นแต่ก็ปรึกษากันแล้วจะลงก็ลงลรดเอ,อ้ยเ,ออเอยว่าค่อยวาพิษอ๋อลงลดเขาม่ได้ให้ขขขเขาเบิรงกน่เลันเขาว่าพาลงา่า ลูกไผ่เจ wow. wow. ้าเองล่าลงกันมาขนานหอยเขาบอกว่าที่หนูไปนี่และอ้าวอะไรังค่อยเนี่ยลงค่อยลิ้นปะเป็นสะบอกขาลงเองค่อยอัดเองอะไรเราไปน้ำผ่อยไปสิษีพิชางเอกกันค่อยว้าวแคนั้นเห็นว่าคือไอ้เถิดกันก็ว่าให้ว่าเออใครก็มีเงินนึกเมื่อให้เมื่อให้ได้แล้วอะไรกันมีเงินคือไปหาเสื้อไว้พู้นั้นพู้นี้อะไรไปหาให้พู้นั้นให้ให้ไหนผู้นี้ให้ไหนมันสช่แล้วจะเถื่อเพื่อไอ้เถิดนะ ไมแลวเนาะมาเห็นได้มาสมุกจ้างนี่สองแสนเจบไ้จัหาสิบพันหรือว่าสาพันบอเงินอะรออแหมันบอกว่าิโม่กันว่าทางทางลูกมงลูกพายุทางพฝั่นกันว่าอันนี้นะเขาไม่ได้เห็ดนะไอเถอนนั้นเราไอแม่นเห็ดแล้วไอแม่นเราเห็ดแล้วซามลานหาผู้กเมื่อเ้ารนี่น่ะเข้า number วไแล้วเขาเอาก็แล้ว แต่คอยนะกับ่าเอาเขา้าเพราะว่าคอยสิบ่าเอาเข้านี่คอยตัดใจแล้วเข้าไอ้ต้นคอยนพวกพวกคอยมือเศร้านี่นะพวกพวกกางเนะข้าไอ้ต้นเพราะว่าไอ้เธอนะไปป้ามมาคอยไรบ่นีนายเธอคอยมีกระดียอยู่บังเกิดพี่มาพวกแม่นนะคนรวยนะ่แะแต่คอยมาได้ยักป้าคนถูกนยันคนรวยจับคนถูกตายมืดนะ่นะน่ะยู่หน่อยพวกคนรวยพวกใครมา,นะามนักมืดคือกันนะ่ะนะความหมายของมันนะ่ะแต่ปะปะม่ได้บังเกิดน่ะก็ยันตายมืด บ่าคอยบ้าเศษบ่าคอยบ้าเศษบ่าคอยบ่เเ็ดกันบ่าคอยกลับไปเอามาฮาแม่นอีกแค่บ้าบักเกิดบ่เข้าคุกเด้อไตลดถ่อยเพราะว่าไอ้เธอนั่นปั๊มเอาข่อยเขาจับไอ้แม่นไปประบาดแล้วปั๊มเอาข่อยแล้วย่ยมาไอ้แม่นซื้อน้ำไผ่ซื้อน้ำนายใหญ่หรือวป่าซื้อน้ำนายบ่กเกิดหรือวป่าขะหนาพ่อไม้นี่ยเออเดือนเล็กแม่พ่อไม้ก็อยู่ในนายบักเกิดเมื่อก็เอิญมาหน่ายทางเงินเขาไม่ได้ให้บักเกิดไม่ได้กินทางเงินนะ อันพ่อได้กินพ่อถ้าสาวกินข้าวมือเขากันคืออะไรเรื่องนั้นคืออะไรมาเวกันมาหอดโรงงานน้ำแล้วพี่น้องมาซื้อน้ำระตุกน้ำมาให้น้องใบตามตัวเองกินบอกให้ซื้อน้ำให้เพิ่มมาซื้อน้ำให้เพิ่นเด้อบาทนี้ตุกหนึ่งเลยสบายเอ้ cốc đường không thân thương nạm ừ, cho đấy tham đúng hả đấy

คะแนนว่าท <c ười> ุ่งทองนี่จะพูดว่ามากๆนี่จะพูดว่าหล่อหลายว่าใหญ่เท่าดีเท่าสิฮะนี่แค่ก็มุสึกเงินเท่าเท่าเด้เนาะอืมเท่าแค่ก็มุสึกนําไปอีกบ่ไอ้าใหม่ไปเอลดดีใ่งานสัเรื่องงาเกวว่าใจเขา ไปเอาโลดไปเอาโลดเนาะแม่นอ no. ือไปไดแมนว่าคะแนนคนสิอดทนเนาะแม่นกันยันว่าเขามักสเงินหมดเงินแล้วไปแม่นควมาวกันมีเงินเนาะอยากได้สได้สดารไทยก็ได้คันเงินหมดแก็ไปทิ่มเยจเท่าคืออาก็เอาเยคือมีเงินเนาะมีเงิน บมีเงินเซิรเนาะอืมเราจะได้เข้ากับว้าวเนาะสบายผักนเธอไงเถอะริงเดี๋ยวไปเอาคนใหม่ไปเอาโลดสบายว่าคะแนนข้างหลังเอาเอาใส่ไอเดิร์ดเราอันไอเดิรดเราใส่คอยนะ เขาจะบอกให้เอานั่นแตงเขาก็ไปแตงไปเอาละลาอือคนบ้านที่น้ำอ้อยนะเันว่าปะาครับเขนว่าป่าคนนะเขาสะเอาเงินให้อีกเขาจะเอาเงินให้เพื่ออะไีเขาว่าป่านะแม่ป่าใดในยันมดเคยจะไหนอีกจะเสียดไดเอ้ายันเอาทั้งทั้งผักทั้งพวกทั้งแม่ทั้งลูกเลยยันไม่มีทั้งลิอูยเระไว้เถอะลิกิดใดนะคนที่เราเคยอยู่ด้วยสะ เพนบเขาะเนบอไปน้อ้อยเขาเขาจ้มไพไปเขาบริจห้ไปเนบอเวลาเขาไปหาคุจิเราเรตามหลังก็วันคอยนะเป็นส่ยืืบตำรวจความจริงเนยจักเข้าสิพิาความยมือะไรเจอลงรถคอยบริญาความจริงแล้วคอยน่ะเป็นคนดีแล้วเขาซาเขาซาคอยานวยู่นวานนี่น้ออ้อยนะเขาบอกคอเป็นส่ยืือตำรวจเห็นบอเขาจับมาแเมนน่ะเขาจับมาฮเมนแล้วทำไบังเกิดน้ปัมเอาคเพราะว่ายันไปรจะใจตำรวจนะนะ เอไม้นม no. ัแบบนั้นเนาะแม่แต่คยนี <You know. S 2> ่ไม so ่ได้ยาคิดคิอยากเอางูแบบนั้นแล้วคิดผู้ใดจะรวยกี่ยาเนอือนไรผู้ใดหาเงินเป็นแล้วใช่ไหมได้เรื่องเขาสิไป็นักก็เรื่องเขาคนใดมาเฮามาเอาคนใดมาจะเพิดคือเขาอันนี้นั่นอันนี้นั่นเหตุเองและญาตเองและใช้เอาเงินเจ้าเจ้าของเลยไปฆ่างูมันเป็นส่วน ตั้งนำําทิตยุจิรอแล้วเบื่อยนะว่าเลื่อเรงานเลาเลยอนเดอัน้อย่มพุรอบริยูางเอ้ยนุมากบริต่อกันนไอเทิรดหลักกับบจักลามาแเอาถ้าคอยบริยว่าเันเบาหอดปลาหอดลูกและมึงเราเคยไปแลวมันหอนมันมมื่อนานค่นังมื่อนานะแนังไดนี้ อาหารอะไรก็ไหนปลาผู้ทางแหว่สบายบ้านนุ่งพูเออมาเอามาจะกินอะไรจะกินอะไรอะไรนะจะบัวเลยกินยาเด้ออ่พี่น้องเอ้ยนี่แหละไปซื้อส่งซื้อเสือให้เราใช่สบายซบส่งร้องให้ให้เบิ่งได้ซบน้ำคือว่าวินเดีหิวเนาะ มีแนวหิวซ้ำทนะุกน้ำถ้าได้กาะฮกชิมหะพันธ์ฮกชิมหะพันกีบใช่น้อาทั้งกระตุกทั้งน้ำบ่เทิดก็มาพอดีบ่เทิดมาเอาเครื่องเลยเดี๋ยวจะมีเสื้อแน่จะมีเกือบเดี๋ยวจะมีกระแดกเป่งนัวเข่าจี้เขียงไส้ไป้มีกระเทียมนนะพร้อผมวันนอ้เอาถ้วยส่งกับเสือก,กับเกือบกระใบเนี่ยไจ,จะเอาทุกน้ำ <Net> เอะรหมเนแล้วแหละป่ะพ <this ifies> <the> ี <finals worship> <sh arp inhale> <sh arp inhale> ่ซื้อเกิบเห้เจ้าพันบ่อยซื้อฮะพันบ่อยซื้อเกิบเจะมีแล้วพ่นบ่อยมิตรยานเงินเบิร์ตวะเราเก่งใจ ตุกน้ำนี่พอได้เปลี่ยนกับตัวนั้นเสร็จเลยได้เปลี่ยนกันตัวน่าเบิร์ตไปเอาตัวนี้ให้มันอันนั้น,น,น,นานี่ยกะจีเนี่ยนี่ไม่ผัดก็กินละเข่าต,ต้องตุง้งตึง,ตงเต้มกินละไรได้อะไรอืมโอเคอ่เอาดเบาสบายเทให้เลยเฮ้ยกินแล้วให้เราเทเองอเลยเทแล้วเอามาถ่ายหุกก่อนไว้มาจับก่อนบอเถิด มาถ่ายหูขอถ่ายหูก่อนเด้อมาพี่มาพี่เอายามากินไว้่คลือกมอๆตัวใหญ่แล้วอาตัวละนอเสนอะ้ตัวอะไรวตัว่ก็เอาโน่อโอยเอ้เธอน้อยๆเจ้าหเบอกห้เอาตัวหาสบแเลยตัวสิบยังเอาพอสิบไม่เห็นโดนทำมันข้ามมาส่งบบนี้เบอร์เจ็ดเฮ เเถิดมึงเนียเถิดใหมอาตัวนญ่กับาอย่างใดตัวนี้แตัวนี่มันน้อยนะเถิดบ่บ่น่อยบ่น้อยกันน่อยบ่ยังงน้อยใช่ม้อนเขาเคเห็นน้ำอยู่แลใส่เนี่ยมสอนนีเป็นเลือเองเลยนะเอ้ยน่าถอนดีใจนี่ค่ะอนถอนนบื้งมาลเอด้ถ่าย่าแล้วนดนพีองเบืงน่เอบองน่เถิดคือะหะแนฮาคอยนะอันนี้ขอสบา ส่งไปเพื่อเล่นหน่อยส่งลายดุมนี่เถิดนี่ดิเพิ่นมาเออแต่พอเพิ่นมากส่งลายดุมนี่เป็นหาได้โต๊ะเธอได้ส่งเส้นหาหน่อยอะไรใช่พอดีบอยขึ้นน้อยไปเบิ้งไปเลยเบิ้งให้ลองให้เบิ้งให้ลองเบิ้งเลยใส่ดูใส่ดูเอาเงินให้ใส่ทงด้วยนี่เถิดนี่อันนไหนอะไรแบเอออะไรก็